สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมทุกๆท่าน เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ทัดดอกสุพรรณิกา หรือดอกฝ้ายคำ เมื่อครั้งด้วยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และครั้งเดินทางไปยังจังหวัดนครนายก ดอกสุพรรณิกาหรือดอกฝ้ายคำ ได้รับการกำหนดให้เป็นพันไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัดนครนายก และเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดนครนายก สระบุรี บุรีรัมย์ สุพรรณบุรี และอุทัยธานี มีถิ่นกำเนิดในประเทศอินเดียทางตะวันตกเฉียงเหนือของภูเขาหิมาลัย และเป็นพันไม้พื้นเมืองของประเทศพม่า ในประเทศศรีลังกา มักปลูกบริเวณพระอุโบสถ เพื่อเป็นพุทธบูชา สำหรับเมืองไทยแถบทางภาคเหนือ จะเรียกดอกสุพรรณิกาในอีกชื่อคือดอกฝ้ายคำ ดอกสุพรรณิกาหรือดอกฝ้ายคำ มีลักษณะดอก สีเหลือง มีกลิ่น กลีบบาง เกสรสีเหลือง รังไข่มีขน ผลกลม เมื่อแก่แตก 3-5 พู ภายในมีเมล็ดรูปไตสีน้ำตาล หุ้มด้วยปุยขาว คล้ายปุยฝ้าย ออกดอกเกือบตลอดทั้งปี ก็ขอบคุณข้อมูลจากกลุ่มเรารักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรับชมข่าวสารที่นำมาเสนอนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ